ต่อต่อนะ เฟิร์สข้อเจ็ดเสร็จยังลูก search search วันยืมนะ เสร็จแล้วนะ search search วันยืม search วันยืม โอเคนะ ต่อมาข้อที่แปด ข้อที่แปดเนี่ยเขาบอกบอกว่าให้สร้าง query ที่แสดงการเพิ่มหนังสือจากจำนวนหนังสือที่มีอยู่ในตารางเก็บข้อมูลหนังสือ โดยให้เพิ่มหนังสืออย่างละสองเล่มเหมือนเดิมนะ แต่ต้องย้อนกลับไปดูว่าเดิมของเรามันมีเก้าใช่ป่ะนะคะแล้วก็พอมันมาเพิ่มอีกสองมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่เก้า สิบ สิบเอ็ดก็ต้องเป็นสิบเอ็ดเล่ม โดยให้แสดงเป็นตารางใหม่ที่มีจำนวนข้อมูลหนังสือเดิมแล้วก็จำนวนหนังสือที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะ โดยให้ตั้งชื่อตารางใหม่ว่าตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสอง และตั้งชื่อ query ว่า add some book อันนี้มันจะคล้ายๆกับของเดิม แต่มันจะต้องมาแต่คือหนูจะต้องทำมาจากจากตั้งแต่ข้อที่ ข้อที่หก นะ โดยอ้างอิงจากตารางข้อมูลของจำนวนของหนังสือเดิมจากในข้อที่หกนะคะ เพราะฉะนั้นจากอันนี้นะคะทำเหมือนเดิม อาจารย์จะไปคลิกที่เมนู create เหมือนเดิมเลยนะ ไปเอาตารางแล้วก็คลิกที่ปุ่ม query design นะคะ อาจารย์ไปเอาตารางเก็บข้อมูลหนังสือขึ้นมาเหมือนเดิมมามาแค่ตารางเดียวเหมือนเดิมนี่คือทำเหมือนข้อหกทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าข้อหกตอนนี้มันจะต้องถูกเพิ่มอ่ะเป็นเป็นแค่เก้าเล่ม ถ้ามาเพิ่มอีกสองมันจะต้องเป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดเล่มเท่านั้นนะคะอย่าอย่าคิดเกินนะ เสร็จแล้วอาจารย์ทำเหมือนเดิมอ่ะอาจารย์ก็เอาตารางหนังเอาเอาคอลัมน์ของตารางหนังสือขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ต่อนะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ทำเหมือนเดิมไปคลิกที่ปุ่มอัปเดต มันจะมีแถวอัปเดตขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมทางด้านล่างตรงนี้นะมันจะมีแถวอัปเดตขึ้นมา ตารางเดิมอ่ะตารางข้อมูลหนังสือเดิมของเราอ่ะมันคือมีเก้ามันคือมีเก้าแล้วนะ ถ้ามาบวกอีกอีกสองถ้าอาจารย์คลิกเข้าไปดูต้องมีสิบเอ็ดต้องมีสิบเอ็ดนะ เพราะฉะนั้นอัปเดตตรงนี้เนาะจำนวนตรงนี้อาจารย์ก็ทำเหมือนเดิมก็คือจะเป็นจำนวน บวกสองเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าในบวกสองตรงนี้ มันจะต้องบวกมันจะต้องบวกกับจำนวนที่หนูทำมาจากในข้อที่เก้าคือจำนวนหนังสือในข้อที่เก้า อ่ะเออโทษค่ะในในส่วนของข้อที่หกก็คือเล่มแรกอ่ะมันเท่าไหร่มันต้องเก้ามันเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมอ่าต้องมีเก้าเล่ม เพราะฉะนั้นถ้าบวกสองต้องเป็นสิบเอ็ดเล่ม นะ แล้วก็แล้วก็ให้มันไปตั้งชื่อว่าเป็นอะไรอ่ะ ตั้งชื่อว่าเป็น ตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสอง นะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ไปคลิกที่ปุ่ม รันนะ คลิกที่ปุ่ม run นะ เสร็จแล้วอาจารย์กอบตอบ yes นะ แล้วก็นะคะอาจารย์ก็ไปดูว่าในตารางเก็บข้อมูลหนังสือตรงนี้มันจะต้องจาก เก้า เป็น สิบเอ็ด ละ โอเคนะ บวกกับตารางข้อมูลหนังสือเดิม เสร็จแล้วเนี่ยนี่อาจารย์ดูเฉยๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไปนะคะไปคลิกที่ make table ตั้งชื่อว่าเป็นตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสอง หนังสือชุดสองแบบนี้นะโอเคนะ แล้วอาจารย์ก็กดปุ่มโอเค มันทำสอง step นะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปคลิกที่ปุ่ม run อีกครั้งหนึ่งอ่า แล้วก็ตอบ yes อาจารย์จะได้ตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสองตัวนี้ขึ้นมา พร้อมอ่าขึ้นมานะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ ทันไหม ตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสองนี่นี่นี่ตัวนี้ อันนี้ข้อที่แปด ตารางเก็บข้อมูลหนังสือชุดสองแล้วก็ตั้งชื่อ query ตัวนี้ว่า add some book add some book นะอาจารย์ก็ save ชื่อว่า add some book นะ เข้าไปนะ add some book add some ใช่ไหมแล้วก็ book ใช่ป่ะ อ่าโอเค เสร็จแล้วอ่ะว่าไงลูก